เคสนี้นะคะเราจะมานวดสปารีดเส้นกันนะคะ ในช่วงแผ่นหลังนะคะ เพราะว่าลูกค้าต้องการให้มีน้ำหนักมือที่เบาลงนะคะ และรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น เราก็จะไม่เลือกวิธีการนวดไทยนะคะ จะนวดน้ำมันแทนนะคะ แต่ว่าในส่วนการปวดหลังนะคะ เราก็ได้มีการนวดไทยในช่วงของสลักเพชรแล้วก็บั้นเอวไปแล้วนะคะ แล้วก็มาเริ่มนวด น้ำมันนะคะในช่วงหลังนะคะ เราก็คลำได้ว่ามันมีก้อนนะคะ ตรงแผ่นหลังนะคะ เป็นก้อนแข็งๆนะคะ น่าจะเกิดจากการยึดเกาะของผังผืดนะคะเพื่อนๆ เราก็ต้องมีการย้ำในบริเวณที่เราคลำเจอก้อนแข็งๆนะคะ ให้มันแตกให้มันอ่อนลงนะคะ ก็ย้ำจนกว่าจะนุ่มนะคะ เนี่ยค่ะ แผ่นหลังมันเป็นก้อน เป็นไตนะคะเพื่อน ก็จะทำให้เขารู้สึกปวดเมื่อยอะค่ะ นะคะ แล้วก็มีการรีดเส้น ให้เขารู้สึกผ่อนคลาย โดยใช้น้ำหนักจากศอกนะคะช่วย แล้วก็มีความลื่นจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ หรือจะใช้จอร์นสันออยล์ก็ได้ค่ะเพื่อนในการรีดเส้นนะคะ ช่วงรีดใหม่ๆนะคะ ลงน้ำหนักใหม่ๆนะคะ จะ อย่าใส่เยอะนะคะ มันจะลื่นนะคะ จะทำให้เรารีดเส้นยาก ค่ะ ในช่วงแรกๆลูกค้าก็จะรู้สึกเจ็บนะคะ เพราะว่าเขาจะมี ก้อนนะคะ ในลงรอบแรกๆจะเจ็บนะ แต่พอนวดไป สักระยะหนึ่งอะค่ะ สัก 4-5 รอบเขาก็จะรู้สึกดีขึ้นนะคะ ค่ะ เพราะว่าก้อนผังผืดอะค่ะ มันคลายการยึดเกาะออกไปแล้วค่ะ นะคะ ก็จะรู้สึกผ่อนคลายนะคะ เพราะว่า กล้ามเนื้อได้ถูกคลายออกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้หินร้อนภูเขาไฟนะคะ ที่เรานึ่งไว้ในซึ้งนะคะ พออุ่นๆนะคะ เพื่อนไม่ให้ร้อนจัดนะคะ เพราะเราต้องไปสัมผัสกับเนื้อของลูกค้าเนาะ จะรู้สึกแสบร้อนนะ ต้องแบบอุ่นๆ พอสบายๆนะคะ ต้องเช็คด้วยมือเราก่อนที่จะลงเนื้อลูกค้านะคะ แล้วก็ลูบด้วยน้ำมันมะพร้าวก่อนนะคะ ค่ะ เป็นการบำบัด ใช้ความร้อนจากหินนะคะ ช่วยบำบัดกระจายลงไปสู่เซลล์ด้านในให้ลึกนะคะ หากการนวดของเราไปไม่ถึง นะคะ มันก็จะเป็นการบำบัดที่ ได้ประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ผ่อนแรงเราด้วยนะคะ จากการที่เราลงแรงกดแล้วมันอาจจะยังไม่ถึงเส้นที่เขามีปัญหาเนาะกล้ามเนื้อที่เขามีปัญหานะคะ ค่ะเราก็สามารถใช้ความอุ่นๆนะคะลูบไปได้ทั่วแผ่นหลังเลยนะคะ ทำตามคลิปได้เลยนะคะเพื่อน เขาก็จะรู้สึกสบายผ่อนคลายนะคะเพราะกล้ามเนื้อไม่ตึงแล้วค่ะ จะคลายการยึดเกาะของผังผืดได้ดีเลยนะคะ ค่ะ ก็เป็นการบำบัด ลักษณะการ นวดไทยนวดน้ำมันรีดเส้นนะคะแบบนี้ ใช้ ควบคู่กันไปกับการนวดไทย แล้วก็นวดน้ำมันได้ในคราวเดียวกันนะคะเพื่อน ค่ะเราและความอุ่นของหินนะคะ ก็จะช่วยบรรเทาอาการระบมนะคะ จากการนวดในแต่ละครั้งของเรานะคะ เพราะเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าบางครั้งเราลง น้ำหนักมือ แรงค่อยนะคะ อาจจะมีบางช่วงที่ว่าแรงไปแล้วไปทำให้เนื้อระบมนะคะ หินร้อนก็จะช่วยได้นะคะเพื่อน